รีวิวพาสต้ากันนะ รสชาติจะมีความ นัวนัวนมนม เป็นพาสต้าที่ถูกต้องมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวไปทำเองมา
จะจัดร้านให้ใกล้กันปะ
เห็นนอ เทที่สร้างและรถที่มาต่างกันลิบลับ เพจที่สร้างและรถที่มาต่างกันลิบลับ เห็นนอ
นี่เราก็มาอยู่กันที่ร้านโฟโต้บูธนะคะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราจะมาถ่ายรูปกัน อะไรเนี่ย
ไก่ค่ะ
ไก่อ่ะ
ไก่ไก่
วิเจาะตาเลยอ่ะ มีพ็อปด้วย แค่ว่าเราถือปืนสิ
Cocomelon.
ก็จะมีเป็น3ห้องนะคะ มีสีดำ สีม่วง แล้วก็สีแดง เราจองห้องสีแดงเอาไว้ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปในห้องสีแดงนะคะ
คลิปนะ ตลกเพราะว่า
อะไรได้หมดเลย
มีอะไรตัวกันไหมคะ
นี่ค่ะ อันนี้ค่ะ อันนี้ค่ะมากที่สุดแล้ว
มีเสียงสูดน้ำมูกเมื่อกี้อ่ะ
ไม่ปากส้มจังวะ
เออปากส้มมาก
ให้พื้นที่คนเตี้ยเลยค่ะ
ไม่รู้
ไปอยู่ด้านบนไหม โอ้ยไม่สมดุลมันเป็นว่า
ส้มจังอะ
จะมาไปอยู่ที่เขาไหมจะมาอยู่เขาอยู่ด้านหน้า
เนี่ยอยู่ตรงนั้นอยู่แล้ว ปากส้มตรงนี้แต่เขาไม่เลือกของเขากดเลยก็ถ่ายของเราก่อน
มึงใช้กรอบอย่างนี้ตลอดเลยเหรอ ไม่เปลี่ยนแล้วนะ
เดี๋ยว ไม่ ลืมบอก ลืมบอกลืมบอก ไม่
อ่ะเดี๋ยวดูเดี๋ยว สวัสดีค่ะ วันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการข่าว อัญญา Channel
ชอบสีฟ้า
เจ๊เข้าอยู่เข้ามาใกล้ๆองศา
เจ๊ไหนเจ๊นี้สี
เขียวเออนะ เจ๊นี่เนาะ กดยังกดไง
เราเลือก
เลือกก่อนสิ
ผมไม่กดทำงาน
ก็เลือกก่อน
เอ้ยมันถ่ายแล้วเราไม่ จุดยังไง
ยังไงอ่ะจริงอ่ะ
เออ
ต้องใส่หมดจะเดิมเนี่ย
ยังไม่มี เธอไม่เข้ามาเลยถ่ายของเราจริงเลย เธออยู่ตรงนี้
ปากส้มมากส้มไม่มีอะไร อาจจะส้มได้
ไม่ชอบไม่ชอบแต่ที่สุด ไม่ใครอ่ะ
ไม่รู้โอ้มันไม่เข้าอ่ะ
เอ้า
เริ่มยังเริ่มยัง
เอายีน
สียีน่า
ก็ไม่นั่น
เอ้าก็
เดี๋ยวบอกว่าไม่สวย
หรอถ้าถึงจะดูเดี๋ยวมันใส่ข้าม
ปวดเยอะเลยอ่ะ ยีนเมื่อกี้อยู่ไหนอ่ะ
ไม่เอา
นี่ไงยีนนี้
Bombastic side eye. Criminal offensive side eye. Do you understand?
จากศิลปากรที่เลย
ตอนนี้เราก็ถึงโรงแรมสันติสุขแล้วนะคะ สี
เราไปดูกันต่อ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่คาเฟ่
คาเฟ่โรงแรมสันติสุขนะคะ
ใช่ค่ะที่ปัตตานีข้างๆ TK Park นะคะ บรรยากาศรอบร้านคือดีมาก แล้วก็อาหารอร่อยทุกอย่างเลย เจอะสั่งเป็นโกโก้ banana ไป คือเข้มข้นสุดๆ banana ก็คือแบบกลิ่นกล้วยคือตีเข้าจมูกแบบ อุ๊ยดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปถ่ายบรรยากาศรอบร้านให้ดูกันเนาะ
Let's go.
ตรงนี้นะคะก็จะเป็นแบบว่าเป็นโรงแรม คือ ที่นี่ดีมากมีทั้งคาเฟ่แล้วก็มีทั้งโรงแรมอยู่ในตัวและราคาก็ดีมากๆเลย อยากจะแนะนำเพื่อนๆนะคะ ถ้าเกิดว่ามาเที่ยวปัตตานีเนาะต้องมาที่นี่ให้ได้เลยโรงแรมสันติสุขนะคะ
รายงานข่าวนะคะ ขณะนี้ดาวตกตกได้รวมตัวกันที่ระเบียงโรงแรมสันติสุข ดาวตกตกทั้งหลายเหล่านี้ ได้ลงคลิปไปแล้ว100 กว่าคลิป และถ่ายคลิปไปแล้ว10,000 กว่าคลิป
ทุกคนเกิดอะไรขึ้นคะเนี่ย
ค่ะทุกคน ดาวตกตกมารวมตัวกันอยู่ที่โรงแรมสันติสุขค่ะ ทุกคน
ดูนะคะแต่ละคน
แล้วซานนี้มันราคาเท่าไหร่หรอคะ อ๋อแบบนี้นี่เองอ๋อเดี๋ยวตอนนี้หนูไม่มีเบี้ยหนูขอออกก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยมาซื้อใหม่
เจอแน่
เออ
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
มันวนสองรอบแล้ว
มึงกูจะบอกให้ตอนที่ถ่ายรูปให้เราด้านบนน่ะมันจะมีคนถ่ายด้านหลังด้วย
เออใช่คนนั้นแหละถ่ายเบื้องหลังที่กูบอกอ่ะ
ตอนถ่ายมึงคุยกับอีบางอีกคนนึงอ่ะไออีบางอีกคนนึงก็ถ่ายด้านหลัง
อ้าวเหรอ
เออ
จริงอ่ะ
เออจริง
โคเรียสาวปะล่ะ
แล้วนี่คืออะไรถ่าย
เออ
ถ่าย
ดูนะดูนะว่าใช่ไหม
กัน
ถ้าใช่คือรอบที่สาม
ใช่แล้วแหละเขาไม่มาแล้วแหละ ไม่หรอกอีดอกพวกมึงเข้าใจผิดหรือเปล่า
ไปดิ ไม่ไปเอา
ไหนวะ
จริงป่ะไหน ไหนอ่ะ
ไหนอะ
ฉันมาไหน
จนมาไม่หนองดาวอ่ะ
มาจาก
นี่
แล้วมึงรู้ได้ไงมาจากยะลา
ไอ้ป้ายยะลาเหรอ
สวัสดีค่ะ นี่นะคะ
ได้ปิกกีตาร์มาภูมิใจและ
กี่บาทคะน้อง
อาชิ้นละ12 บาท ซื้อมาเท่าไหร่ไม่รู้แต่ว่าจ่ายไป60 บาท
ปึ้ง
นี่จะรีวิว
โอ้ย
อ่ะ
ก่อนนะ
รีวิว
อ้าวอยู่ไหน
สวยมาก
อยู่ไหนอ่ะ อ๋ออยู่นี่
รีวิวก่อนค่ะ
คืออะไรคะอธิบายค่ะ สวยมากค่ะเป็นปิกกีตาร์นะคะของ Gibson ชิ้นละ12 บาทคือดีมาก เอ๊ะ เอาซื้ออันนี้ดีกว่าเพราะว่าถ้าเราซื้อ 0.7 นะคะเสียงมันทุ้ม
อ่ะอย่างนี้
ใช่
เข้าใจไหมคะหนู
อีพวกเล่นดนตรีไม่เป็นก็อย่างนี้แหละ ไม่มีดนตรีใน
พอดี เรียนเปียโน
โอ้ยจอนกู น้องคะเมื่อไหร่จะออกรถเอ่ย ให้น้องคะมองแบบไหน
เจ๊จ๋าเท่ขยับไปด้านหน้าเลย
อีป้าหายไปไหน
เฮ้ยมึงก็หยุดเนาะ
วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย